สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map A Hero's Destiny วันนี้จะมาบอก spoil อัปเดตกันนะครับ อย่างแรกก็คือ เราสามารถ มองเห็นว่าเราต้องทำ damage เท่าไหร่ เราถึงจะได้การรางวัล quest พูดนี้ดีกว่ารางวัล quest ที่เรารับมา อย่างเช่นบอสตัวสุดท้ายเลือด 10B มันก็จะมีบอกว่าเราต้องทำ damage ทั้งหมด 15% ก็จะเป็น 1.5B ก็จะขึ้นตรงนี้เลย เดี๋ยวจะขึ้นรูปตัวอย่างมาให้นะครับ แล้วก็ จะมีการอัปเดตระบบค่า luck สำหรับคนที่ rebirth rebirth การ rebirth คืออะไรก็คือผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้ว แล้วก็ค่า luck คืออะไร ค่า luck คือ เวลาเราสุ่มคลาสเราก็จะได้คลาสที่ดียิ่งขึ้น นี่ ถ้าเรา rebirth ครบ 15 ครั้ง 15 ครั้งนะ เราก็จะมีค่า luck เท่ากับ game pass เลย ไม่ต้องไปซื้อ นี่ แต่ว่า โอ้โห rebirth ครบ 15 ก็เวลหลายล้านเลยนะ <laughs> ก็อัปเดตต่อไปก็คือ ที่จะเข้ามาอีกก็เป็น shop แล้วก็เรื่องโค้ดครับ โค้ดก็คือนั่นจะเป็นพวกค่าเงินว่าอาจจะให้ spin มา แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือ shop ของใน shop จะมี shop ให้ซื้อว่าจะมีพวก boost ค่า strength คูณ2 boost ค่าเงิน boost XP คูณ2ให้เราซื้อกัน แล้วต่อมาก็คือผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการสุ่มคลาสแล้วก็ยืนยันว่าจะเปลี่ยนจาก Legendary Class เป็นคลาสปกติหรือไม่ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ไม่ก็เราอาจจะสามารถเอาคลาสที่เรามี Legend แบบเนี้ยไปให้คนอื่นได้ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยก็ดีครับ บ๊ายบายครับ